ก็ที่ใหญ่
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ อยู่กับผมครับช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับนี่มา
มาเที่ยวครับ
เที่ยวครับนี่
สวนดอกไม้ครับ
เอา S700 มาเที่ยวสวนดอกไม้ครับวันนี้ หรือเปล่า เยอะ เอาเดี๋ยวมาทำอะไรก็ไปชมกันครับ ใกล้ถึงแล้ว โอ้นี่ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศค่อนข้างคึกครื้นเลยทีเดียวนะ FC นะ
ใครเคยมาจะรู้ครับวันนี้
ปาด คนตู่กระจกว่าท่าน
อู้
อ๋อ
เขาทางไหนล่ะ
ฮะ เดี๋ยวใจเย็นนันนี้เขาอีกใหม่เขาถอยเขาอยู่เขาไปคำหางก่อนปะ เราเบรกไงจะหน่อย
จอดค่ำอยู่นี่ปะ
เออเขาจอดคำหางเนี่ย คำหางเงาไหม เบรกเลย
นี่เลยนี่ล่ะ
เอานะไปเขา ก็ นี่ครับ เราได้เป็น แขกรับเชิญนะครับนี่ มาย้ายตู้กระจกนี้นะครับ FC เอ้ย ไปไงมาไงนี่ ยาวจัดครับประหลัดบอก ดูอะ ยาวมากครับ ย้ายไม่ไกลนะครับย้ายแค่ประมาณ400 เมตรครับนี่ย้าย400 เมตรไม่ไกลไม่ไกลครับ เดี๋ยวเราจะทำการล็อกหางก่อนครับ เอิร์ด นั่นเอาไม้ไงมาสองอันน่ะ ตัวใกล้ยางอ่ะใกล้ยางอ่ะ
ตัวสั่นนะ
ตัวสั่นสองอันน่ะ นั่นละอีกอันนึงอันใกล้บออยู่ยางอยู่ยาง
ตัวน้ำกันนั่นแหละตัวอยู่น้ำกันถือว่าทั้งสองนั่นแหละ
นั่นละนั่นละ <laughs> โอ้ ไปแล้วนี่เหรอ เดี๋ยวทำการล็อกหางก่อนครับ เอา ขับโดยสมหวังครับ เอาถอยครับนี่จะเป็นสูตรผมนะครับสูตรคนอื่นไม่รู้ครับขึ้นล้อขึ้นล้อ อ่ะนี่ครับคนนั้นนี่นะครับ มันตรงวะน่ะ มันไม่ตรงครับ FC เดี๋ยว มันตรงเนี่ยมันก็แบ่งครึ่งวะไอ้น้องต่อไปทางเมื่อขึ้นทั้งรถวะ ต่อไปทางใส่ยังไงเออ อ่ะนี่ครับคนนี้ครับใหญ่ๆเนี่ย ตรงเลยเออ นั่นแหละเร่งเอาหักขวาหน่อยนึงขวาหน่อยนึงวะ ขึ้นล้อ พอเดี๋ยว นี่ครับ ไปอีกไหม มันต้องยกขึ้นไหม นั่นแหละต้องยกก่อนมั้ง
จับเหล็ก ให้ตัวผ่านทำ ตา หนึ่งสอง
นี่ครับยกขึ้นอีกครับ อู้ หนักพอสมควรครับนี่ มันจะไปได้ไหม FC
ถอยมาเลย
เฮ้ยไอ้มันถอยมาเรื่อย
ลูกที่จะบอกว่า
อู้อันตรายครับ งานนี้ เริ่มต้นเลยครับผม บอท่านพ้นนะครับบอท่านพ้น อีกหลายเติบ ต้องดีดให้มันพ้นรถครับ ขับโดยสมหวังครับวันนี้ กันหลาดนะครับผม ใหญ่ยาวคนเยอะครับ ถอยไปเตะอีกสิ ถอยเข้าไป นนมีไอ้ตะปูไม่ยังมาทั้งหลัง ถอยเข้าไปครับ เดี๋ยวกันนะ ก็ต้องขึ้นให้พ้นนะครับถ้าไม่พ้นก็ไม่ได้ครับ งานนี้ก็ยากพอสมควรครับนี่ยาวมากครับ โอ้ พาเดินดูเป็นตู้กระจกด้วยครับ FC อันตรายครับแต่ว่า เรามาขนนะครับเนาะก็ มันจะไปได้ไหมนี่
เอา ค่อยๆไปได้อยู่
นี่ผมกลัวมันติดไอ้ตัวเนี้ย นั่นน่ะลักเล็กๆกันน่ะ
อ๋อเดี๋ยวยกออกได้ครับผม
นี่
ยกออกได้หมดเลยครับเมื่อกี้ก็ยกออกครับอันนี้ก็ยกออกอีกก็ได้
ว่ามันต้องตีโค้ง
ครับผม แม่ตานะแค่ไหนเด้อเกียมลาเด้เกียมฟ้าเกียมลาเด้ ตัวเจลฟ้าพี่กันบ้างอ่ะ
อันนี้มันเป็นตู้อะไรครับเนี่ย
เป็น ร้านอะไรครับนะครับ
เขาให้ย้ายไปข้างหน้าเหรอ รายงานเลยครับรับย้ายทั่วไทยครับผมงานนี้ใช่ไหมป่ะ
ครับผม
ติดทั่วไทยครับ
ตัวไทยครับ
ครับฝากเบอร์โทรด้วยครับศูนย์อะไรครับ
ตัวไทยครับ 0872503425 ครับ
ครับนี่
ทีมงานช่างชัยและ อุการช่าง
ครับติดต่อมาได้เลยครับโดยตรงครับราคาถูกใจแน่นอนครับ
เลยครับเลยครับ
ยางไหมถูกยางไหมไปดูหน่อยไปดูหน่อย เล็กนั่งดูตรงกลางหน่อย ตรงไปตรงตรง ระวังป้ายเด้อป้ายข้างหน้าน้ำเด้อ คุยเรื่องเก่งนะบอยคุยเรื่อง
เบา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 
ได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้แหละ นี่ ตัดสองท่อนครับ ก็ กว้างมากครับ โอ้อันตราย โอ้มันจะไปได้ไหมเนี่ย FC เอ้ย เดี๋ยวเรามาต้องมารอลุ้นกันดีครับไปได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันครับนี่ ได้มากับผมแล้วไม่ต้องกลัวครับได้อยู่แล้ว หนู เอางี้เลยเอาไงก็เอาลูกแพะ แก้ว เรารอชมคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็เราติดตามกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเสือเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะสวัสดีครับ